สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนู แกงจืดหมูสับลูกชิ้นแล้วก็ใส่เป็นสาหร่ายด้วย วันนี้มาครบเครื่องครบรสเลยค่ะ และวันนี้จะมีวัตถุดิบอะไรบ้างยุ่งยากหรือเปล่า และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือสามเกลอค่ะ มีรากผักชี มีกระเทียม มีพริกไทย นำทั้งสามอย่าง ปริมาณที่เท่าๆกันมาตำให้ละเอียดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาหมักกับหมูสับค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ประมาณสักห้านาทีค่ะ ถ้ามีสามเกลอสำเร็จรูปก็ใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อไปแอดมินก็จะใช้เป็นลูกชิ้นหมู แล้วก็จะเอาหมูสับที่ปรุงรสชาติเมื่อกี้มาห่อลูกชิ้นค่ะ มาดูกันค่ะ เราก็จะนำหมูสับปรุงรสเมื่อกี้ มาทำให้เป็นแผ่นๆแบบนี้ จากนั้นก็นำลูกชิ้นใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็จะทำให้เป็นวงกลมค่ะ ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูสับจะหมดค่ะ เพราะว่าวันนี้ลูกชิ้นจะเยอะไปเยอะกว่าหมูสับที่ทำมานะคะ เพราะฉะนั้นจะมีลูกชิ้นที่เหลืออยู่ ก็จะได้เป็นก้อนๆแบบนี้ ในส่วนของลูกชิ้นที่เหลืออยู่หมูหมดนะคะ หมูสับหมดก็ใส่ลูกชิ้นเป็นแบบนี้ไปได้เลยค่ะ วัตถุดิบในส่วนของหมูสับ ถ้าใครไม่ทานหมูสับให้เปลี่ยนเป็นไก่สับได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ แอดมินก็จะใช้เป็นผักกาดขาวที่หั่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ต่อด้วยสาหร่าย มีขึ้นช่าย แล้วก็มีต้นหอมที่หั่นท่อนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้โรยในตอนท้ายนะคะสำหรับต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่าย มาเริ่มต้มค่ะ ให้เราตั้งหม้อใส่น้ำลงไป จากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสแบบก้อนลงไปหนึ่งก้อนค่ะ ระดับไฟที่ใช้จะใช้เป็นไฟแรงหรือไฟกลางก็ได้ จากนั้นให้ปิดฝาหม้อ เปิดฝาหม้อมาน้ำก็จะเดือดจัดๆแบบนี้ ให้ใส่หมูก้อนที่ใส่ลูกชิ้นลงไปได้เลยค่ะ เราจะไม่เทลงไปทีเดียวนะคะ ค่อยๆตักลงไปทีละก้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้นำฝาหม้อมาปิดค่ะ จากนั้นก็เปิดฝาหม้อมาตอนนี้หมูก็สุกแล้วค่ะ ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว นำฝาหม้อมาปิดเพื่อให้กลับมาเดือดอีกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเมื่อน้ำแกงจืดเดือดจัดๆแล้วเปิดฝาหม้อขึ้นมา ให้เตรียมใส่ผักเลยค่ะ ผักที่ใช้ในวันนี้ก็คือผักกาดขาว ต่อด้วยให้นำฝาหม้อมาปิดค่ะ แล้วก็รอไปจนกว่าผักกาดขาวจะสุกค่ะ ใช้เวลาผักกาดขาวที่จะสุกก็แป๊บเดียวเท่านั้นประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะ จากนั้นก็เปิดฝาหม้อมาค่ะ ให้เตรียมใส่สาหร่ายลงไป พอใส่สาหร่ายลงไปแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันเล็กน้อย ตรงนี้จะชิมก็ได้นะคะ ถ้าเกิดขาดเค็มก็ให้เติมเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ สุดท้ายใส่ขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คนสักเล็กน้อยพอให้ขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำต้มจืดหมูสับลูกชิ้นใส่สาหร่ายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ